กลับมาติดตามกรุงเทพยามเย็นกันต่อนะครับในช่วงนี้เราจะมาติดตามข่าวสารในกรุงเทพมหานครกันบ้างครับ
ค่ะซึ่งทางกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการจัดงานกิจกรรมวันเด็กหลากหลายพื้นที่นะคะเพื่อเป็นการเปิดโอกาสค่ะให้เด็กนั้นได้เรียนรู้และสัมผัสสิ่งที่ดีอย่างมีความสุขค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดงานวันเด็กแห่งชาติของกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนางผุสดีตามไทยนายอมรกิจชเวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครร่วมเปิดงานณพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งเขตจตุจักรค่ะในปีนี้กรุงเทพมหานครจัดงานวันเด็กภายใต้แนวคิดเด็กกรุงเทพมหานครใฝ่เรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียน โดยจัดงานวันเด็กแห่งชาติที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งในวันที่ เก้า และ สิบ มกราคมเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสเปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วยการเรียนรู้และลงมือทำโดยนำความรู้เรื่องอาเซียนให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆที่เป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดและส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้เด็กและเยาวชนพร้อมกันนี้ขอให้เด็กทุกคนยึดมั่นในคุณธรรมอันดีประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีงามมีความกตัญญูกตเวทีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นรักษาระเบียบวินัยมีความซื่อสัตย์สุจริตและตั้งใจใฝ่เรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอเพื่อเติบโตเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันค่ะ
น้องๆเด็กและเยาวชนทุกคนมีความสุขนะครับวันเด็กมาปีละครั้งไม่มีใคร คิดเป็นอย่างอื่นนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็อยากให้น้องๆ ทุกคนเนี่ยนำสิ่งที่ได้สัมผัส สิ่งดีๆที่ได้เรียนรู้ในวันนี้เนี่ย นำไปใช้เพื่อพัฒนาตนเองในวันหน้านะครับอยากให้น้องๆเปิดโอกาสตนให้แก่ตนเองด้วยการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยนะครับส่วนในเรื่องของ ความ จำเป็นที่ทุกคนจะต้องเป็นคนดีที่ต้องมีความกตัญญูกตเวทีมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความ มุ่งมั่นมีน้ำใจต่อ เพื่อนบ้านต่อเพื่อนต่อทุกคนนั้นเป็นเรื่องที่ ก็ได้รับการสั่งสอนกันในโรงเรียนแล้วก็สิ่งดีๆที่คุณครูทั้งหลายที่ได้ ถ่ายทอดได้ประสิทธิ์ประสาทให้น้องๆก็อย่าอย่าลืมตรงนั้นนะครับ
หลังจากนั้นนะคะนายอมรกิจเชวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เปิดงานวันเด็กแห่งชาติของกรุงเทพมหานครประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สวนวชิระเบญจทัศน์ค่ะหรือว่าสวนรถไฟเขตจตุจักรโดยภายในงานนั้นได้ให้บริการตรวจสุขภาพฟันด้วยค่ะรถทันตกรรมเคลื่อนที่บริการตัดผมเสริมสวยซุ้มเมืองหนังสือโลกนะคะตลาดนัดสุขภาพแล้วก็ยังมีการตั้งห้องส่งจำลองของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรุงเทพมหานครและสถานีโทรทัศน์ MetroTV โทรทัศน์มหานครค่ะที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้ทดลองเป็นผู้ประกาศข่าวและผู้สื่อข่าวอีกด้วยเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนค่ะ
ครับและนอกจากที่สวนรถไฟและก็พิพิธภัณฑ์เด็กแล้วทางหลายเขตพื้นที่นะครับของกรุงเทพมหานครก็ได้มีการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติกันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งใน ส่วนของ พื้นที่ของเขตคลองสามวานะครับก็ได้จัดกิจกรรมเอาใจเด็กและเยาวชนนะครับโดยการส่งมอบของขวัญสุดพิเศษเพื่อสร้างความสุขให้แก่เด็กๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันอย่างทั่วหน้าครับ นายหัสดินปิ่นประชาสรรค์ผู้อำนวยการเขตคลองสามวาได้เป็นประธานเปิดงานวันเด็กเขตคลองสามวาที่บริเวณตลาดน้ำบึงพระยาสุเรนวัดพระยาสุเรนเขตคลองสามวาโดยมีผู้บริหารเขตเข้าร่วมพิธีเปิดและมอบรางวัลให้แก่เด็กๆผู้โชคดีที่จับสลากได้รางวัลใหญ่มากมายหลายรางวัลโดยเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆและเยาวชนได้รู้สึกสนุกสนานและมีความสุขกันทั่วหน้าซึ่งถือว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ต้องการคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนเพื่อให้เด็กๆและเยาวชนได้มีความสุขกันทั่วหน้าขณะที่สำนักงานเขตบางพลัดเองโดยนางกนิกาสังประสิทธิ์ผู้อำนวยการเขตบางพลัดนะครับพร้อมด้วยนายธนกรชัยศรีผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางพลัดและหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมและเจ้าหน้าที่เขตบางพลัดนะครับก็ได้ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในชุมชนต่างๆในพื้นที่เขตบางพลัดด้วยซึ่งนางกนิกาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเขตก็ได้ร่วมกันมอบรถจักรยานและตุ๊กตาจากคณะกรรมการกองทุนพัฒนาไฟฟ้าซึ่งมอบเป็นของขวัญในวันเด็กแห่งชาติให้กับเด็กและเยาวชนในแขวงบางอ้อจำนวน สิบห้า ชุมชนโดยมีนายคมสันพันธ์วิชาติกุล อดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางพลัดและประธานชุมชนแขวงบางอ้อร่วมเป็นสักขีพยานที่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานเขตบางพลัดด้วย ขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานว่าที่ลานพาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนใจกลางของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน Pokemon Day Pikachu Dance Party ซึ่งจัดโดย True Vision Group สยามพารากอนและ ซี เอ็ม โอ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติโดยมีเด็กและผู้ปกครองมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากแต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นนะครับเมื่อโครงเหล็กซุ้มเวทีจัดงานได้หักพังลงมาทำให้มีเด็กและประชาชนได้รับบาดเจ็บจำนวนเจ็ดคนจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่ได้กันพื้นที่ไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปแล้ว ทางนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำการตรวจสอบสาเหตุนะครับที่ทำให้โครงเหล็กซุ้มเวทีนั้นพังลงมาโดยเร็วครับ
ไปต่อกันที่ทางสำนักพัฒนาสังคมนะคะก็ได้มีการเปิดสอนวิชาชีพค่ะหลักสูตรด้านการเกษตรให้แก่ผู้ที่สนใจโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะซึ่งระยะเวลาการเปิดสอนก็จะมีขึ้นในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ นางวิภารัตน์ชัยยานุกิจรองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครแจ้งว่าสำนักพัฒนาสังคมเปิดอบรมหลักสูตรด้านการเกษตรโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจำนวน สิบ หลักสูตร ได้แก่หลักสูตรการทำสวนมะนาว หลักสูตรการปลูกไม้ประดับ หลักสูตรการปลูกกล้วยไม้ การเพิ่มมูลค่ากล้วยไม้ หลักสูตรเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการบริหารจัดการศัตรูพืช หลักสูตรการเลี้ยงปลาเศรษฐกิจ หลักสูตรการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้ หลักสูตรความรู้เรื่องดินปุ๋ย และการใช้ปุ๋ยกับพืช หลักสูตรการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยและหลักสูตรการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อหน้าวัวค่ะ โดยจะเปิดอบรมหลักสูตรและ สามสิบ คนระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดง สอง ค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้ที่สนใจสามารถขอรับและยื่นใบสมัครด้วยตนเอง พร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชนที่กลุ่มงานส่งเสริมเกษตรกรรม กองส่งเสริมอาชีพ สำนักพัฒนาสังคมอาคาร สาม ชั้น ห้า ถนนมิตรไมตรี สาม แขวงดินแดงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สามารถสอบถามเพิ่มเติมค่ะได้ที่โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ เก้า เก้า และอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ ในวันเวลาราชการค่ะ
และนอกจากการพัฒนาศักยภาพของประชาชนทั่วไปในด้านเกษตรกรรมแล้วนะครับทางกรุงเทพมหานครก็ยังได้พัฒนาบุคลากรของกรุงเทพมหานครเองให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดสวนนะครับโดยทำการเปิดโครงการฝึกอบรมและดูงานเพิ่มศักยภาพบุคลากรของกรุงเทพมหานครเพื่อมหานครสีเขียวโดยมีวิทยากรผู้ทรงความรู้เข้าร่วมการอบรมครับ นางสาววีณาวงศ์สินเชาผู้อำนวยการสำนักงานสวนสาธารณะสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมและดูงานเพิ่มศักยภาพบุคลากรของกรุงเทพมหานครเพื่อมหานครสีเขียวที่โรงแรมเอเชียเขตราชเทวีโดยมีบุคลากรของสำนักงานสวนสาธารณะและสำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขตรวมจำนวนทั้งสิ้นกว่า ห้าพัน คนร่วมการอบรมซึ่งการอบรมนั้นแบ่งออกเป็น ยี่สิบห้า รุ่นแบบไปกลับในกรุงเทพมหานคร หนึ่งวันและศึกษาดูงานแบบพักค้าง สองวัน หนึ่งคืนที่สวนดาษดาจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครนายก โดยนางสาววีนากล่าวนะครับว่าการฝึกอบรมและดูงานดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในด้านการพัฒนาพื้นที่สีเขียวรวมทั้งสอดคล้องกับแผนพัฒนากรุงเทพมหานคร ยี่สิบ ปีระยะที่หนึ่ง เกี่ยวกับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและนโยบายการปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองซึ่งผู้เข้ารับการอบรมก็จะได้แลกเปลี่ยนความรู้ทั้งทางด้านทฤษฎีและการปฏิบัติจากวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญเช่นนายธราดลทันด่วนศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์มกรพลพันธ์สวัสดิวงศ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยชาติจินดามาศและผู้ช่วยศาสตราจารย์ประเสริฐบุญเสริมโดยวิทยากรแต่ละท่านนั้นก็ต่างล้วนมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการพัฒนาพื้นที่สีเขียวและการปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองเป็นอย่างยิ่งทางนี้สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งนะครับก็คือการสร้างทีมงานให้มีความเข้มแข็งการใช้เครื่องมือการปีน และขึ้นลงต้นไม้ได้อย่างชำนาญถูกต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดสวนการดูแลสวนการตัดแต่งต้นไม้ในรูปแบบที่สวยงามทันสมัยรวมถึงการทำงานให้มีความปลอดภัยด้วยครับ
และในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้นะคะ การประปานครหลวงค่ะ ก็ได้มีการที่จะลดสูบจ่ายน้ำนะคะ จากโรงงานผลิตน้ำบางเขนค่ะ ก็จะส่งผลให้มีน้ำประปาไหลอ่อนนะคะ การประปานครหลวงจึงได้แจ้งให้ประชาชนมีการเตรียมน้ำสำรองไว้ใช้ก่อนที่จะถึงวันดังกล่าวค่ะ การไฟฟ้านครหลวงจะเข้าปรับปรุงนะคะ บำรุงรักษาระบบไฟฟ้าของโรงงานผลิตน้ำบางเขน การประปานครหลวง เพื่อเสริมเสถียรภาพในการสูบจ่ายน้ำ พร้อมรองรับวิกฤตภัยแล้ง และการขยายกำลังการผลิตน้ำประปาในอนาคต ทางด้านการประปานครหลวงจึงจำเป็นต้องลดการสูบน้ำจากโรงงานผลิตน้ำบางเขน ในคืนวันอังคารที่ สิบสอง มกราคมนี้ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นโดยระหว่างดำเนินการจะทำให้น้ำประปาไหลอ่อนเล็กน้อยในพื้นที่ให้บริการน้ำประปาของการประปานครหลวง อย่างไรก็ตามการประปานครหลวงได้แนะนำให้ประชาชนได้สำรองน้ำประปาไว้ใช้ล่วงหน้าในช่วงวันและเวลาดังกล่าว ซึ่งหากประสบปัญหาขัดข้องประการใด สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์บริการประชาชน โทร หนึ่งหนึ่งสองห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ขณะนี้ประเทศไทยนะครับเริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วส่งผลให้ในหลายพื้นหลายเขื่อนนะครับไม่มีน้ำปล่อยเข้าเขื่อนอีกต่อไปซึ่งโดยข้อมูลล่าสุดนั้นพบว่าปริมาณน้ำที่ใช้ได้ในเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์นั้นน้อยกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วประมาณ สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับสถานการณ์ภัยแล้งของประเทศไทยยังมีแนวโน้มที่น่าเป็นห่วงการประปานครหลวงจึงได้มีการปรับแผนจัดสรรน้ำเพื่อผลิตน้ำประปาในพื้นที่ของกรุงเทพนะครับเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นครับ ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับการประปานครหลวงได้ปรับลดปริมาณการสูบน้ำดิบจากแม่น้ำเจ้าพระยาลงพร้อมลดแรงดันน้ำประปาเฉพาะช่วงเวลากลางคืนตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาจนถึงตีห้าของวันรุ่งขึ้นซึ่งมีปริมาณการใช้น้ำค่อนข้างน้อยอยู่แล้วอาจทำให้น้ำประปาไหลอ่อนลงบ้างแต่การประปานครหลวงยังคงยืนยันนะครับว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำของประชาชนอย่างแน่นอน โดยที่ผ่านมาการประปานครหลวงได้ประสานงานกับกรมชลประทานอย่างใกล้ชิดให้มีการจัดสรรปริมาณน้ำที่ผ่านบริเวณบางไทรให้อยู่ในช่วงของ แปดสิบถึงเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ในขณะนี้ค่าความเค็มที่สถานีสูบน้ำดิบสำแลจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กรัมต่อลิตรซึ่งระดับนี้ยังไม่สามารถรับรู้ถึงรสกร่อยได้จึงไม่ส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปาแต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนที่จะมาในเดือนพฤษภาคมนี้การประปานครหลวงจึงได้ขอความร่วมมือให้ผู้ใช้น้ำให้ช่วยกันใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าและใช้เท่าที่จำเป็นเนื่องจากปริมาณน้ำในปีนี้มีน้อยมากเพื่อให้ทุกภาคส่วนมีน้ำใช้ตลอดฤดูแล้งและจะผ่านพ้นวิกฤตปัญหาภัยแล้งไปได้ครับ
ในขณะนี้ก็ได้มีการวางแผนรับมือในเรื่องของการรับมือกับปัญหาภัยแล้งไปแล้วนะคะซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็ได้มีการวางแผนล่วงหน้าในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมด้วยนะคะซึ่งการแก้ปัญหาน้ำท่วมขังที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในปีนี้โดยก็ได้มีการเตรียมนะคะที่จะออกมาตรการเร่งด่วนไปยังสำนักงานเขตต่างๆทั้งห้าสิบเขตค่ะเพื่อการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยในเรื่องนี้ค่ะนายพีรพงษ์สายเชื้อปลัดกรุงเทพมหานครก็ได้มีการสั่งการผู้อำนวยการเขตห้าสิบเขตในการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยให้ดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่ง จัดทำแผนการปฏิบัติงานสำหรับการเตรียมการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในภาพรวมทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องของสำนักงานเขตในรูปแบบการเขียนโครงการโดยระบุปัญหาของพื้นที่สภาพพื้นที่รายละเอียดจุดอ่อนน้ำท่วมแผนการดำเนินการแนวทางแก้ไขปัญหางบประมาณรวมไปถึงระยะเวลาการดำเนินการค่ะ สอง สำรวจพื้นที่เพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนื่องมาจากฝนตกน้ำฝนน้ำเหนือและน้ำทะเลหนุนโดยให้ตรวจพื้นที่จุดอ่อนน้ำท่วมพร้อมจัดทำแผนที่จุดอ่อนน้ำท่วมโดยละเอียดแสดงจุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำให้สามารถอ้างอิงพื้นที่ถนนสายหลักพร้อมกับระบุพื้นที่เฝ้าระวังปัญหาน้ำท่วมโดยใช้หน่วยตารางเมตรค่ะ สาม สำรวจวัสดุอุปกรณ์ของเครื่องสูบน้ำที่มีอยู่ว่ามีสภาพสามารถใช้งานได้หรือไม่และมีจำนวนเพียงพอต่อการใช้งานหรือไม่เพียงใด กรณีวัสดุอุปกรณ์ของเครื่องสูบน้ำที่มีอยู่นั้นไม่เพียงพอต่อการใช้งานและต้องการเพิ่มเติมให้ดำเนินการจัดทำรายละเอียดจำนวนชนิดและขนาดของวัสดุอุปกรณ์เครื่องสูบน้ำที่ต้องการส่งกองเครื่องจักรกลสำนักการระบายน้ำเพื่อพิจารณาให้การสนับสนุนหรืออุปกรณ์อื่นที่มีความจำเป็นในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ สี่ วางแผนการขอรับสนับสนุนเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมและระบุวันที่ต้องการรับการสนับสนุนให้ชัดเจนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม และ ห้า ค่ะให้รายงานข้อมูลเครื่องสูบน้ำทั้งหมดที่มีอยู่ในความรับผิดชอบของข้อมูลสถานที่ติดตั้งและข้อมูลประกอบทั้งนี้ให้เร่งดำเนินการเพื่อการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ต่อกันที่เรื่องของการจัดระเบียบทางเท้านะครับซึ่งกรุงเทพมหานครก็ได้มีการเร่งรื้อถอนตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ติดตั้งผิดกฎหมายบนทางเท้านะครับกีดขวางการสัญจรของประชาชนนะครับโดยทางกรุงเทพมหานครนั้นยืนยันว่าจะเร่งรื้อถอนให้หมดภายในปีนี้ครับ ทางกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการรื้อย้ายตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ติดตั้งวางบนทางเท้าเนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากร้องเรียนในพื้นที่กรุงเทพที่ส่วนใหญ่จะเป็นตู้โทรศัพท์เสียไม่ได้มีการใช้งานแล้วและมีความสกปรกโดยติดตั้งกีดขวางการสัญจรบนทางเท้าของประชาชนว่าขณะนี้ทางกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการรื้อย้ายตู้โทรศัพท์สาธารณะผิดกฎหมายมาอย่างต่อเนื่องซึ่งในพื้นที่กรุงเทพนั้นจะมีตู้โทรศัพท์ของบริษัท ที โอ ที จำกัดและบริษัทกสทโทรคมนาคมที่ได้รับอนุญาตให้ติดตั้งในพื้นที่ ทั้งสิ้นประมาณ หกพันหกร้อย ตู้ ส่วนตู้ที่ไม่ได้รับการอนุญาตติดตั้งนั้นก็จะต้องทำการรื้อย้ายออกจากพื้นที่ซึ่งมีจำนวนมากและขาดการดูแล โดยขณะนี้กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการรื้อถอนอย่างต่อเนื่องเหลืออยู่ ที่ระหว่างการดำเนินการจำนวนกว่า แปดพัน ตู้ อย่างไรก็ตามการรื้อถอนตู้โทรศัพท์สาธารณะนั้นเกิดความล่าช้าขึ้นเนื่องจากกรุงเทพมหานครนั้นติดขัดด้านกำลังคน อุปกรณ์ในการรื้อถอนและสถานที่จัดเก็บเมื่อมีการรื้อถอนเสร็จสิ้น ซึ่งเมื่อรื้อถอนแล้วกรุงเทพมหานครจะดำเนินการตามกฎหมายและคิดค่ารื้อถอนกับเจ้าของตู้ต่อไป ซึ่งเมื่อซึ่งกรุงเทพมหานครนั้นนะครับก็มีกำหนดที่จะดำเนินการรื้อถอนจะต้องปราศจากตู้โทรศัพท์ผิดกฎหมายภายในปีนี้ครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่ากรุงเทพมหานครได้จัดไฟ แอล อี ดี นะครับกว่า ห้า ล้านดวงที่ลานคนเมืองนะครับซึ่งมีประชาชนเดินทางมาร่วมชมกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนช่วงปีใหม่นะครับซึ่งจะเปิดให้ชมได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับขณะนี้คุณชลิดาเอี่ยมละออนะครับผู้สื่อข่าวของเรานั้นได้อยู่ในพื้นที่ลานคนเมืองซึ่งความพิเศษของวันนี้ก็คือ ทางที่ลานคนเมืองนั้นได้มีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติด้วยครับติดตามได้จากรายงานจากคุณชลิดาเอี่ยมละออครับ
เห็นมีพี่น้อง
ค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่บริเวณลานคนเมืองนะคะหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะแล้วนะคะซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านหลังของดิฉันนี้นะคะจะมีเวทีการแสดงนะคะซึ่งขณะนี้นะคะเดี๋ยวจะมีการแสดงจากตามโรงเรียนต่างๆนะคะมาร่วมกันเต้นนะคะแล้วก็ในร้องเพลงด้วยนะคะซึ่งขณะนี้ซึ่งขณะนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้มีพิธีกรนะคะกำลัง พูดอยู่นะคะ ซึ่งโดยในปีนี้นะคะกรุงเทพมหานครนะคะจัดงานวันเด็กภายใต้แนวคิดเด็กกทมนะคะฝ่ายเรียนรู้ สู่ประชาคมอาเซียนนะคะโดยเน้นการส่งเสริมพัฒนาการเด็กและเยาวชนให้มีความรับผิดชอบค่ะแล้วก็กล้าแสดงออกนะคะพร้อมเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนนะคะและก็ครอบครัวได้สร้างสรรค์กิจกรรมร่วมกันเพื่อเป็นการสร้างรอยยิ้มและความอบอุ่นให้แก่ครอบครัวค่ะและสำหรับบรรยากาศ และสำหรับบรรยากาศ งานวันเด็กของกรุงเทพมหานครบริเวณลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้นะคะผู้ปกครองนะคะต่างทยอยพาบุตรหลานนะคะมาร่วมงานค่ะแล้วก็เที่ยวชมไฟประดับที่สวยงามนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่บริเวณลานคนเมืองนี้นะคะได้เริ่มมาตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะภายใต้ชื่องานมหัศจรรย์สีสันวันเด็ก Children Light of Happiness ค่ะพร้อมชมขบวนพาเหรดโบโซ่นะคะแล้วก็การแสดงของเด็กๆร่วมไปกับบรรยากาศไฟประดับกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขนะคะ Bangkok Light of Happiness นะคะรวมถึงได้มีการแจกขนมและก็ของขวัญมากมายแก่เด็กๆที่มาร่วมงานค่ะเช่นสายไหมข้าวข้าวเกรียบว่าวนะคะข้าวโพดคั่วน้ำตาลปั้นนะคะ ค่ะและเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะก็จะมาทำการเปิดพิธีในในงานวันเด็กแห่งชาตินี้นะคะอย่างเป็นทางการค่ะเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะแล้วถ้าเกิดว่าบรรยากาศในถัดไปนะคะช่วงถัดไปจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมารายงานให้ทราบกันในช่วงถัดไปค่ะ
ขอบคุณคุณชลิดานะครับซึ่งบรรยากาศลานคนเมืองขณะนี้ก็ถือว่าคึกคักนะครับคึกคักต่อเนื่องทุก
ใช่ค่ะประชาชนเยอะมากเลยนะคะณขณะนี้ต้องบอกว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ทำเพื่อน้องๆหนูๆจริงๆสำหรับงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้ค่ะ
ครับ ครับ ซึ่งใครที่จะมาช่วยชมงานที่ลานคนเมืองนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้รถขนส่งสาธารณะนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสภาพการจราจรที่อาจจะติดขัดได้ในบริเวณโดยรอบครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันบ้างค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงในขณะที่มีกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไป และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะสำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพักพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ค่ะ
ครับและต่อไปมาดูพยากรณ์อากาศรายภาคกันบ้างนะครับภาคเหนือนั้นมีหมอกบางในตอนเช้านะครับทางตอนบนของภาคอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียสส่วนตอนล่างของภาคนะครับอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียสลมตะวันออกลมตะวันตกนะครับมีความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมีอากาศเย็นโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณยอดภูค่ะอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ต่อกันที่ภาคกลางครับภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกมีความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สำหรับภาคตะวันออกนะคะอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรค่ะ
ต่อกันที่ภาคใต้นะครับเริ่มกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนั้นมีเมฆบางส่วนนะครับกับมีฝนบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมานะครับลมตะวันออกมีความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันออกมีความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ
สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะมีเมฆบางส่วนและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ
ส่วนในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกมีความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นข่าวสารทางการเมืองและเศรษฐกิจค่ะ